แม่พามาดูเด็กๆอ้อนแม่นะคะ ฟังเอานะคะเสียงดูดนม ดูดนมเสียงดังมากเลย สองหนุ่มของเรา ทองแท้กับทองแท่งค่ะ เออ ถีบออกไปลูกกำไลทองถีบลูกออกไปไม่ต้องให้กินแล้ว ลูกโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้วไม่ต้องกินนมแม่แล้วลูก อายน้องบ้างสิน่ะ ฮะ อายน้องสามกุมารบ้างสิ เสียงดูดแรงมากเลยค่ะ ดังมากเลย อืม เดินหนีซะลูก เดินหนีซะ เออ นั่นแหละ เดินหนีไป เดินหนีไป วันนี้แม่กำไลทองยอมให้น้องๆเข้ามาในบ้านด้วยค่ะ แต่ไม่รู้จะดีอย่างนี้ได้อีกนานแค่ไหนนะ แต่วันนี้น่ารักมากเลยลูก วันนี้กำไลทองน่ารักมากเลย ให้น้องๆเข้ามาอยู่ในบ้านด้วย แม่ปล่อยให้อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยค่ะวันนี้ ตะมุตะมิน้อยแต่ละคน ไปนั่งทำอะไรตรงนั้นลูก ฮะ ทองก้อนทำอะไรอยู่คนเดียว แย่กัน